ทำไมกินหวานแล้วหงุดหงิด สไตล์แฮมมี่ แฮมมี่ติดหวานมาก แฮมมี่กินชานมไข่มุก พอกินเสร็จ แฮมมี่ง่วง เพลีย แล้วก็หงุดหงิดง่าย แฮมมี่งงว่าเกิดอะไรขึ้น แฮมมี่หาข้อมูล แฮมมี่เข้าใจ เวลาน้ำตาลพุ่งเร็วเกิน ร่างกายจะรีบหลั่งอินซูลินมาลดน้ำตาลทันที พอน้ำตาลลดเยอะเกิน ก็เริ่มง่วง หงุดหงิด อยากกินของหวานอีก กลายเป็นวงจรติดหวานแบบไม่รู้ตัว แฮมมี่เลยหาวิธีแก้ โดยการลองลดหวานลงทีละนิด ไม่หักดิบ เพราะถ้าลดทันทีร่างกายจะรวน น้ำตาลลดเร็ว แล้วจะอยากหวานหนักกว่าเดิม อย่างที่ สอง กินผักก่อนมื้ออาหาร ไฟเบอร์จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลช้าลง น้ำตาลขึ้นแบบช้าๆ ไม่พุ่งแรงจนร่างกายรวน และแฮมมี่ก็มีตัวช่วยเสริมอย่าง Harmony Balance ตัวนี้ ที่มีสารสกัดจากอิตาลี ที่มีงานวิจัยเรื่องการ balance น้ำตาลทำให้เวลาน้ำตาลขึ้น มันขึ้นแบบไม่พุ่งเกิน พอทำครบทุกข้อแฮมมี่รู้สึกว่าไม่หงุดหงิดง่ายและเพลียง่ายเหมือนเมื่อก่อน และความอยากหวานของแฮมมี่ก็ค่อยๆ ลดลงเองโดยไม่ต้องฝืนเลย แฮมมี่เข้าใจไม่ต้องเลิกหวานก็ได้ แต่ถ้ากินแล้วง่วงหงุดหงิด ลองลดหวาน ทานผัก หรือกินตัวนี้ก่อนอาหารก็ช่วยได้นะ